ประกันรถยนต์ระยะสั้น2บวก30 วันคุ้มครองอะไรบ้างมาดูกันวิดีโอนี้เลยนะ ปกติแล้วเนี่ยประกัน2บวกนะครับก็จะคุ้มครองในกรณีที่เป็นรถชนรถรถหายไฟไหม้นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือคุ้มครองตามทุนประกันแล้วทุนประกันเราดูตรงไหนล่ะใครนะครับที่ทักเข้ามาทาง LINE @724team เนี่ยจะมีภาพนี้นะครับส่งไปให้กับประกัน3บวกนะ2อันนะก็ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นรถเก๋งกระบะนะครับ2ประตู4ประตูเนี่ยสามารถทำได้ใช้งานส่วนบุคคลนะไม่ใช่รับจ้างหรือให้เช่านะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถทำรถตู้ได้ด้วยก็คือเป็นรถตู้ใช้งานส่วนบุคคลสำหรับทุนประกันเนี่ยเราเลือกได้เลยว่าต้องการให้ความคุ้มครองนะครับรถเราเนี่ยทุนประกันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้เป็นจำนวนวันยกตัวอย่างเช่นต้องการให้คุ้มครองรถเราอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับแล้วก็คุ้มครองอยู่ที่30 วันก็จะอยู่ที่510 บาทนะครับตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดตารางกรมธรรม์กันนะว่ามันมีความคุ้มครองยังไงบ้างนะครับปกติแล้วเนี่ยหน้าตารางกรมธรรม์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านข้างบนเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวรถแล้วก็รายละเอียดข้อมูลของรถนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลักๆ3ช่องเลยนะครับก็คือเป็นคุ้มครองหลักนะครับคุ้มครองตัวรถนะครับแล้วก็เป็นผู้ประกันอุบัติเหตุนะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกเลยนะครับอยากจะให้ดูก็คือ ที่ผมมักจะบอกว่าคุ้มครองซ่อมคู่กรณีล้านหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้ความเสียหายต่อทรัพย์สินคู่กรณีนะครับล้านหนึ่งเช่นไปชนรถเขานะครับก็วงเงินซ่อมรถเขาอยู่ที่1ล้านบาทนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าซ่อมรถเรานะครับก็จะอยู่ตามทุนประกันที่เราเลือกนะตรงนี้ลูกค้าเลือกมาอยู่ที่ 200,000 นะครับก็คือทุนซ่อมรถเราอยู่ที่ 200,000 แต่ว่าต้องเป็นความเสียหายเนื่องจากเป็นรถชนรถเท่านั้นนะครับยานพาหนะทางบกนะแล้วก็สำหรับ2บวกนะครับจะมีความคุ้มครองในส่วนของตัวคุ้มครองรถหายไฟไหม้ด้วยก็คือ 200,000 บาทตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมี ช่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับในกรณีที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็จะมีประกันตัวผู้ขับขี่ด้วยนะครับตรงนี้จะมีราคาบอกนะครับเนี่ย680 บาทนะครับเนี่ยก็ซึ่งจะตรงกับข้างบนก็คือทุน 200,000 บาทคุ้มครอง30 วันนะครับก็จะราคาอยู่ที่680 บาทนะครับใครที่สนใจหรือว่าติดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนนะก็สามารถทักเข้ามาถามได้นี่ไลน์ผมเลยไลน์นี้นะครับก็จะมีภาพนี้ไปให้ดูนะครับหรือว่าต้องการจะทำเลยนะครับก็เหมาะมากๆกับใครที่แบบว่าจะเดินทางช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าประกันหมดพอดีรถไม่ค่อยได้ขับต้องเดินทางนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยมีรถอยู่แต่ว่าต้องการจะเดินทางช่วงนี้พอดีนะครับก็ทำเป็นแบบ30 วันก็ได้ไม่ต้องทำรายปีก็ได้นะครับหนึ่งก็คือประหยัดงบนะครับเอาตังค์ไปเที่ยวก่อนได้นะครับ <laughs> สนใจทักไลน์แอดมาได้เลยนะครับผมชื่อใหญ่นะไลน์แอด724เนี่ยผมจะตอบคนเดียวนะครับถ้าไม่ได้ตอบหรือว่าทักมาตอนดึกๆแล้วผมไม่ได้ตอบแสดงว่าหลับอยู่นะครับก็ขอโทษทีโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยหรือว่ามีคำถามตรงไหนเนี่ยทักมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ